สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังเป็นคนที่ขยันหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังมั่นใจว่าตัวเองขยันมากพอแล้วแล้วก็ วันนี้ผมจะพาไปดูครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้รายได้ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน บาทจากการตัดหญ้าครับ ใช่แล้วเลยครับท่านผู้ฟังฟังไม่ผิดหรอก เราสามารถหาเงินขั้นต่ำได้วันละ หนึ่งพัน บาทจริงๆนะ อันนี้คือขั้นต่ำแล้วนะ แต่ว่าเราต้องมั่นใจว่าเรามีฝีมือที่มากพอ เรามีความ safety เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการตัดหญ้าเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังให้ดีพอแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวใบมีดที่เรามีการล็อกไม่แน่นพอ หรือว่าการไปทำงานในสถานที่ที่มีพวกเศษวัสดุพวกหินแก้วอะไรนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะกระเด็นไปหาผู้อื่นได้นะครับ หรือว่าบางทีอาจจะกระเด็นเข้าตัวเราเองเลยก็มีนะฮะก็อาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าพยาบาลเยอะนะครับ ดังนั้นนะสิ่งแรกก่อนที่เราจะเริ่มไปปฏิบัติงานจริงเนี่ยเราจะต้องมีความ safety มากพอก่อน นั่นก็คือเราจะต้องมีการฝึก อย่างน้อยก็เคยตัดแถวบ้านมาแล้วแล้วมั่นใจว่าเอ้ยเราก็ เราสามารถควบคุมตัวเครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดี เราสามารถ control มันได้ หรือว่าแม้แต่อุปกรณ์บางอย่างเราก็ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนนะไม่ว่าจะเป็นพวกน็อตหรือว่าพวกใบมีดเนี่ยมีตรงไหนที่มันชำรุดไหมมีอะไรที่เกลียวมันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยต้องตรวจเช็คก่อนครับ โดยหลังจากที่เราเริ่มฝึกแถวบ้านไปสักพักและมั่นใจแล้วนะครับ เราก็สามารถเริ่มออกปฏิบัติงานจริงได้ โดยในครั้งแรกที่เราเริ่มไปตัดให้บ้านลูกค้าเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ แนะนำให้ใช้พวกสายเอ็นในการตัดหญ้าก่อนที่จะใช้ใบมีดครับ เพราะว่าสายเอ็นเนี่ยเราสามารถ control ได้ง่าย แล้วก็ตัวสายเอ็นเนี่ยถ้าเกิดมันไปโดนพวกวัตถุพวกริมกำแพงอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่สร้างความเสียหายมากเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นแค่รอยตัวสายเอ็นเนี่ยมันไปฟาดเฉยๆ แต่ถ้าเกิดมันเป็นใบมีดเนี่ย ถ้าเกิดเราตัดผิดตัดพลาดเนี่ยมันจะกระเด็นแรงครับ และมันมีโอกาสนะ ถ้าเกิดเราไปตัดแถวริมรั้วที่มันเป็นกำแพงเลยเนี่ย ก็อาจจะไปบาดไปสร้างความเสียหายให้กับกำแพงเขาได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดมือยังไม่นิ่งนะครับ แนะนำครับใช้สายเอ็นก่อนปลอดภัยแล้วก็ safe ที่สุดครับ ซึ่งต้องขอบอกข้อดีข้อเสียของการใช้เอ็นล้วนๆก่อนนะครับ ข้อดีพูดไปแล้ว ส่วนข้อเสียครับคือสายเอ็นเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการตัดหญ้าที่มันเป็นพวกวัชพืช หรือว่าหญ้าบางชนิดที่มีความเหนียวมากๆครับ เพราะว่ามันจะตัดไม่ค่อยได้ฮะ ตัวอย่างวัชพืชที่มันตัดยากๆนะ อาจจะเป็นพวกต้นกระถินหรือว่าไมยราบกิ่งเล็กๆอะไรอย่างนี้ครับ ที่สายเอ็นเนี่ยมันจะตัดยากสุดๆเลย มันจะไม่เนียบครับ โดยมืออาชีพส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปใช้ตัวใบมีดแทนเพื่อตัดอะไรพวกนี้นะ ปกติผมเนี่ยผมจะใช้ใบมีดใบเหล็กนะฮะก็ตัดกลางสนามไปก่อนให้มันเรียบร้อยเลย ส่วนริมรั้วที่เหลือเนี่ยพวกเก็บงานเนี่ยผมจะมาใช้สายเอ็นทีหลังครับ เอาเลยครับ พูดมาตั้งนานแล้วเราไปลองดูหน้างานจริงๆดีกว่าว่าถ้าเกิดผมไปบ้านลูกค้าเนี่ยผมจะต้องทำอย่างไรอะไรยังไงบ้างครับ มาที่บ้านลูกค้านี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นย่านสันทรายครับ ก็จะเห็นได้ว่าบ้านเนี่ยไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ก็ประมาณ ห้าสิบ ตารางวาได้ อันนี้รวมตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หญ้าเป็นหญ้าปกติทั่วไปครับ ไม่ค่อยมีวัชพืช แล้วก็ตรงนี้ตรงริมถนนเนี่ยก็จะมีพวกเศษกองหญ้าเยอะหน่อย อันนี้ต้องพูดต้องระวังนะสำหรับช่างตัดหญ้าที่เข้าไปตัดเนี่ยเราจะต้องตรวจพื้นสนามนะ พวกที่มีขวดน้ำเอยหรือว่าเศษพลาสติกเศษผ้าเศษเชือกเนี่ยเราต้องเคลียร์ออกก่อนนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาเราตัดหญ้าปุ๊บเนี่ยตัวใบมีดมันจะเข้าไปพันครับ นะจะมีพวกเศษพลาสติกแล้วก็นี่ต้องระวังเลยนะครับ ก็คือพวกไม้แขวนเสื้อครับ ต้องเอาออกนะครับ อันนี้คืออันตรายมาก ถ้าเกิดใบมีดเราไปโดนใส่เนี่ยมันมีโอกาสที่ว่ามันจะกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเลยนะครับ และพวกสายยางเนี่ยก็ต้องเคลียร์ออกด้วยครับ เบื้องต้นเราก็ต้องเดินสำรวจรอบบ้านก่อนว่ามีอะไรตรงไหนบ้าง มีท่อไหม มีเศษโฟมไหมนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดพวกนี้เราตัดไปด้วยเนี่ย เศษพลาสติกเศษกระดาษเนี่ย มันจะมั่วกันไปหมดเลยครับ มันจะเป็นเศษขยะที่เก็บยากและเวลาเราเอาไปทิ้งเนี่ย เอาไปหมักทำปุ๋ยมันก็จะลำบากฮะ อันนี้ก็ ใกล้แท้งน้ำ ก็จะมีท่อวางอยู่ อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษฮะ แถวๆนี้เนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้พวกสายเอ็นตัดแทนครับ ใช้ใบมีดตรงๆไม่ได้ มิฉะนั้นเนี่ย มันจะเสียหายนะครับ ไอ้พวกที่เป็นขอบพื้นทางเดินของเขาที่เป็นกระเบื้องเนี่ย ใบมีดตัดปุ๊บนี่คือบิ่นเลยครับ ตรงหลังบ้านเขาจะมีพวก เหมือนตรงนี้เขาจะทรุดครับ แล้วก็มีแนวท่อโผล่มา อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังนะ บ้านบางหลังนี้เขาจะทรุดนะ เพราะว่าอีกฝั่งของกำแพงเนี่ยบางทีอาจจะเป็นพวกนาเป็นแม่น้ำเป็นพื้นที่ต่ำๆนะ แล้วก็เห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องงูเข้ามาครับ บางคนจะแก้ปัญหาป้องกันไม่ให้งูเข้ามาโดยตรงท่อระบายน้ำเนี่ยเขาจะใช้พวกตาข่ายทับอีกทีครับ ก่อนที่จะใช้ฝาปิด โอ้ตรงนี้ อ๋อนี่เป็นไม้แขวนเสื้ออีกหนึ่งอันครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นสายไฟพวกสาย วี ซี ที นะครับ ไม่ใช่ฮะ ต้องตรวจเช็คให้ดี เพราะว่ามีบางทีเนี่ยที่เราไปตัดเจอสายไฟนะครับ ซึ่งทำให้บ้านเขาไฟช็อตเลยฮะ เราต้องมาซ่อมอีก ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าช่างช่างตัดหญ้าบางคนเขาก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องไฟฟ้าแบบผมนะฮะ ก็จะอันตรายไปอีกครับ เศษผ้าครับ ค่อยๆเคลียร์ครับ เคลียร์พื้นที่ไป นะเบื้องต้นต้องเดินตรวจสอบพื้นที่ในบ้านก่อนครับ แบบผมตอนนี้ และ และตรงนี้ฮะมันเป็นรังต่อหรือว่ารังแตนอะไรสักอย่างครับ อันนี้ผมเดินสำรวจมาก่อนแล้วหนึ่งรอบนะ ถึงเดินมาเจอฮะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ระวังนี่เหมือนเดิมครับ อันตรายมากครับ มันอาจจะบินไปหาเจ้าของบ้านก็ได้ หรือว่าบางทีมันอาจจะบินมาต่อยเราเลยก็ได้ฮะ อันนี้ก็ต้องเคลียร์ออก โอเคครับ ต่อไปเราไปดูการทำงานจริงๆครับ หลังจากที่เราเดินสำรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ผมขอบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าเราประเมินราคาไว้ประมาณเท่าไหร่ บ้านหลังนี้ประมาณ ห้าร้อย บาทครับ และต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าราคานี้เนี่ยมันไม่ใช่ราคาตายตัวครับ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย บางทีเนี่ยบางจังหวัดอ่ะอย่างเช่นกทมเนี่ยเขาอาจจะคิดราคาอื่น เขามีเรทราคาของแต่ละสถานที่ครับ ดังนั้นนะผมก็พูดออกไปไว้เฉยๆว่าที่ผมคิดที่ผมประเมินเนี่ยขั้นต่ำตรงนี้ ห้าร้อย บาท อันนี้ผมคิดจาก ปริมาณหญ้านะ หรือว่าความรกในการเคลียร์พื้นที่ หรือว่าพวก การเก็บออกไปทิ้งนะครับ ว่ามันมีอะไรมากมายเท่าไหร่ผมคิดประมาณ ห้าร้อย บาท อันนี้แค่ครึ่งวันนะ ถ้าเกิดเราทำเต็มวันเนี่ยได้บ้านอีกหนึ่งหลัง มันก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทพอดี ดังนั้นก็ตามที่ต้นคลิปผมพูดเอาไว้เลยครับว่าเราสามารถหารายได้ขั้นต่ำวันละ หนึ่งพัน บาท แต่ว่าเราต้องขยันหน่อยครับ และใครที่ขยันมากขึ้นไปอีกก็สามารถรับได้ถึง สามจนถึงสี่ งานเลย อันนี้ก็ประเมินราคากันเอาเองนะครับ สำหรับคนที่ขยันครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตอนผมทำงานจริงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยฮะ รอบแรกเนี่ยผมจะใช้ใบมีดธรรมดาในการไล่ตัดไล่เล็มก่อน อันนี้ผมก็จะไม่ได้ตัดเข้าไปที่ใกล้ต้นไม้โดยตรงเท่าไหร่นะ นี่คือผมเว้นพื้นที่บางส่วนเอาไว้สำหรับการใช้สายเอ็นอีกทีครับ อันนี้ใช้ใบมีดธรรมดาในการเคลียร์พื้นที่ส่วนใหญ่กลางสนาม อาจจะมีการตัดแต่งต้นไม้บ้างนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยเราสามารถยกขึ้นมาตัดได้ แต่ว่าต้องเป็นผู้ที่ชำนาญนิดหนึ่งครับ และถ้าเกิดสถานที่เราตัดเนี่ยมันใกล้กับที่จอดรถของลูกค้าเนี่ยควรแนะนำให้ลูกค้าเขาย้ายรถออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าพวกเศษก้อนหินเศษอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าจะกระเด็นไปหาได้ ต่อไปเป็นภาพที่มาจากมุมข้างบ้านครับ ตรงฝั่งนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างจะรกมากกว่าจุดอื่นๆเลย อาจจะเป็นพวกวัชพืชซะเยอะเลยครับ ตรงจุดนี้เวลาตัดเนี่ยอาจจะต้องเร่งเครื่องให้แรงกว่าปกตินิดหนึ่งนะว่าถ้าเกิดตัดช้าเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัวพวกเศษวัชพืชเนี่ยมันจะเข้าไปพันกับตัวใบมีด เมื่อเราตัดส่วนใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็สลับมาใช้สายเอ็นครับ ซึ่งตัวสายเอ็นอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ก็คือช่วยเก็บตรงด้านข้างตรงที่เป็นพวกริมกำแพงหรือว่าพวกที่เป็นพื้นทางเดินนะ ป้องกันไม่ให้มันไปกระแทกแล้วก็ทำให้พวกกำแพงเขาบิ่นเป็นรอยครับ แล้วสามารถช่วยเคลียร์พื้นที่ตรงที่พวกเป็นเศษหญ้าอ่อนเล็กๆเนี่ยเราสามารถใช้สายเอ็นเนี่ยเล็มได้ หลังจากที่ตัดนี้เรียบร้อยก็ไล่กวาดครับเก็บกวาด เห็นไหมว่ามันจะกวาดง่ายถ้าเกิดเราใช้สายเอ็นตัดย่อยอีกที ช่างบางคนเนี่ยก็จะใช้พวกเศษหญ้าเนี่ยอาจจะมีที่ทิ้งของเขาครับแต่ว่าของผมเนี่ยผมก็จะเลือกเอาไปหมักที่บ้านต่อว่าเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงไส้เดือนครับก็จบกันไปนะสำหรับไกด์ไลน์นะสำหรับใครบางคนที่ต้องการหางานหาอะไรทำนะรายได้ หนึ่งพัน บาทจากการตัดหญ้าสามารถทำได้ครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับต้องมั่นใจว่าตัวเองนั้น safety แล้วก็มีความชำนาญมากพอครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามไว้ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ